ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อน 12 เป้าหมายร่วมจังหวัดอุตรดิตถ์ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ตัวชี้วัดที่ 6 เมืองผลไม้คุณภาพเกษตรปลอดภัย จังหวัดอุตรดิตถ์ภายใต้การนำของนายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ดำเนินการขับเคลื่อนการบริหารราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ด้วยตัวชี้วัดหลัก 12 เป้าหมายร่วมจังหวัดอุตรดิตถ์สำหรับด้านการเกษตรกำหนดไว้ในเป้าหมายที่ 6 เมืองผลไม้คุณภาพเกษตรปลอดภัย สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน การเกษตรสร้างมูลค่าเพื่อเพิ่มการขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมและผลิตภาพด้านการผลิตของสาขาเกษตรและเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติหรือ SDG ในด้านการเพิ่มผลิตภาพทางการเกษตรและรายได้ของผู้ผลิต และระบบเกษตรกรรมยั่งยืนเพื่อสร้างรายได้และความเข้มแข็งแก่เกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญไม่น้อยกว่า3% หรือคิดเป็นมูลค่า 13,590 ล้านบาท ตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา สำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับหน่วยงานภาคีดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายที่ 6 เมืองผลไม้คุณภาพเกษตรปลอดภัย ได้แก่ 1. มีมาตรการป้องกันทุเรียนอ่อนหรือด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดโดยชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจเรื่องทุเรียนอ่อนหรือด้อยคุณภาพระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ลงพื้นที่ตรวจสอบการซื้อขายทุเรียนอ่อนหรือด้อยคุณภาพที่จุดรวบรวม จุดจำหน่ายและสวนของเกษตรกร ในพื้นที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อำเภอลับแล และอำเภอท่าปลา ผลการตรวจสอบไม่พบทุเรียนอ่อนหรือด้อยคุณภาพ 2. สนับสนุนการควบคุมคุณภาพสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI โดยคณะทำงานดำเนินการพิจารณาคำขอ ตรวจสอบ ควบคุมคุณภาพ GI ทุเรียนหลงลับแลจำนวน 84 ราย ทุเรียนหลินลับแลจำนวน 26 ราย และสับปะรดห้วยมุ่นจำนวน 84 ราย 3. ส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ด้านการผลิตตามมาตรฐานเกษตรปลอดภัยหรือ GAP จำนวน 308 ราย 4. จัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจดึงดูดนักท่องเที่ยวสู่จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและชุมชน ได้แก่ งานเทศกาลทุเรียนหลงหลินลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี 2566 และงานลางสาดและลองกองหวานประจำปี 2566 5. ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการตลาดให้แก่เกษตรกรทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ จากการดำเนินงานอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ส่งผลให้ตัวชี้วัดมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญ มีมูลค่าสูงถึง 15,423.85 ล้านบาท มากกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ 1,834.06 ล้านบาท หรือผลผลิตมีมูลค่าเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 16.90 ของค่าปีฐาน โดยทุเรียนเป็นผลผลิตที่สำคัญที่มีมูลค่าสูงถึง 6,334.42 ล้านบาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ จะร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานตามเป้าหมาย เมืองผลไม้คุณภาพ เกษตรปลอดภัย อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกษตรกรของจังหวัดอุตรดิตถ์มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถพึ่งพาตนเองได้ และมีระบบการผลิตสินค้าเกษตรแบบยั่งยืนต่อไป